ครับ สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบหก นะครับ ก็วันนี้หวยรัฐบาลออกครับ ใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับ ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานไม่มานะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ตัวเมื่อวานก่อนตัวหก ตัวรองหกเด้งหมุนล่างเมื่อวานนี้หายต่อมนะครับ ต้องขออภัยครับ และน่าจะย้อนชุดศูนย์นะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมน่าจะใช่ ย้อนชุดศูนย์เลย เจ็บใจมากครับ เมื่อวานเดินไม่เดินเลย สามฮานอย ยังไงก็ลุ้นกันต่อไปเบาๆครับ ชอบฟังเสร็จแล้วถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ เช้านี้ยังครึ้มนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ วันนี้เด่นสุด เก้า ครับ ขาลุกขาวิ่งจัด เก้า ครับ ศูนย์เก้า มาแล้วมาอีกได้นะครับ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า ห้าเก้า ครับ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า ห้าเก้า หนึ่งสอง สี่สอง แล้วก็ ห้าสอง ครับ มัดห้าเข้าไปครับ มัดห้าเข้าไป สามตัวก็จะเป็น ห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งเก้า ห้าห้าเก้า ห้าเก้าเก้า ห้าหนึ่งสอง ห้าสี่สอง ห้าห้าสอง ห้าสองสอง ครับ ฮานอย วี ไอ พี สิบเก้านาฬิกาหรือทุ่มครึ่งครับ มาลุ้นกันเนาะ ได้ประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอให้รับทราบครับ ขอมีโชคมีลาภในทุกการลงทุนครับ วางแผนการเล่นดีๆนะครับ สวัสดีครับผม